สวัสดีจ้าพี่น้อง มาต่อกันเลยที่ลูกชายซื้อนะ
นี่คือสองบาทด้วยไอ้แค่
<laughs> ตื่นหรือยัง <laughs>
สองบาทหรือห้าบาท
เดี๋ยวมันมีเหรียญสองอยู่ เอายัง
เอามาสองบาท
นี่นะพ่อ
เอายี่สิบบาทครับยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
กาแฟร้อนยี่สิบบาทครับ
กาแฟร้อนเหรอครับนี่
ครับเอาเอาโอ้ยโอนกินร้อนครับพูดผิดพูดผิดครับ
ระวังเฮีย
เอาคืนนี้ได้ไหมที่มาเจ้าหน้าที่ล่ะ
จบแล้วอันนั้นอ่ะ
คืนรถตัวไปเลย
อันนี้ก็เป็นเวลาตีห้ากว่าแล้วพ่อ
เนี่ย
อันนี้พ่อออกเดินทางยามใด
พู้นแหล้วแล้ว หลังจากเต้ยลาแล้วก็ประมาณสองชั่วโมงกว่าๆ
อืมก็น่าจะประมาณหกโมงเจ็ดโมงพู้นล่ะ
เจ็ดโมงพู้นแหล้วกว่าเพิ่นสิไปหาข้าวหาน้ำกินเจ็ดโมงแปดโมงล่ะปกติก็ประมาณเก้าโมงอะเดินทาง
อืม ไคอยู่ดอกมันบ่ไกล
บ่ไปไกลๆคือกันสิมีมื้อเดินทางอยู่มื้อออกจากเบญจลักษ์
ห่วยรถเฮาสิบ่ติดซะบ่นี่
ไปไปกรุงเทพ
ก็ต้องท่าเพิ่นออกพู้นแหล้ว
ยืนอยู่นี่ก่อนซั่น
เราอยู่ข้างใน
ขวางอีกบ่รถ
ส่งน้องมานะขึ้นรถก่อน
รถขวางอีก
เหลือข้างหน้าเด้อพ่อก็เหลืออีกหลายคนอยู่เพิ่นอยู่ข้างหลัง
อ๋อสดโอวัลตินร้อนๆก่อน
บ่ได้เจ็บคอเดะเป็นเป็นตัน
กินให้มันส่วง
เป็นหวัด
วัด
ไปตำดากอยู่บ่มื้อนี้ <laughs> ให้แม่ว่าพาน้องไปตำดากว่าซั้น
สิตำอิหยังแหล้ว บ่ได้เจ็บคอเนาะ
แค่เสียงแหบซื่อซื่อ
บ่ได้แหบเดะ มันเป็นหวัดแหม มัน
เออ มันเป็นหวัดแต่แล้วมันขึ้นดังไง
เออ
เสียงมันขึ้นดังมันอันนี้ไง มันตันอยู่ดัง
เป็นจั่งใด มาเคลียร์กันเบิ่งกันดู
<laughs>
เป็นหยัง
เอาเอิ้นหวัดออกมาจากการแล้วพี่น้องบัดนี้
มื้อบ่มีงานคือว่าเป็น
<laughs> มื้อใดบ่มีงาน
มื้อใดมีงานน่ะเป็นโลด อยากบ่ฮอด บ่อยากฮอดจับไมค์ร้องเพลงเนาะ มันร้องเพลงบ่แซ่บ
มันตื้อตื้ออยู่ในดัง
มันตื้อมันตื้อมัน
มันบ่ม่วน
มันออกบ่เบิด มันคาดังอยู่
แม่นค่ะ ตื้อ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 
ดังก็มีส่วนการร้องเพลงนะ บ่แม่นว่าสิเอาออกแต่ปาก ปากเบิดก็บ่แม่นเดะ เพราะว่าดังมันมีท่อนที่ต้องขึ้นดัง ท่อนต้องออกปาก ทำไมเสียงมันเป็นแหบ ๆ เพราะว่า มันต้อง
นั่นแหละพี่น้อง ไม่ได้ไม่อะไรเพียงแต่ว่าเสียงรอรอเสียรอ ก็คือเป็นหวัดอะ
แต่ว่ามื้อมื้อมื้อก่อนก่อนน่ะ
รอไอ้
อันนั้นอยู่ จิ เจ็บคออยู่ แต่ว่าน้องมานะรักษาดีเดะ น้องมานะบ่ได้ค่อยกินน้ำเย็น
อืม
น้ำโค้กบ่ได้กินจักอาทิตย์สองอาทิตย์
นั่นแหละ กินหากินแต่น้ำอุ่นอุ่น
เออไม่จำเป็น
น้ำอุณหภูมิ
นอกจากนานๆหิวทีอยากกินก็จั่ง
เขาเอิ้นหยัง น้ำอุณหภูมิห้องบ่ แบบบ่เย็นบ่หยังน่ะ
เดี๋ยวจะตั้งก็จะเก็บแล้วเวที
เพราะว่า รถบัสก็อยากเข้ายากแหน่
อืม
เพราะว่าเขาไปจอดด้านหลัง ถนน บ่จักต้นไม้บ่จักถนนมันเฮ็ดเป็นโค้งเนาะมันกลมๆเนาะ รถเราก็ยาวๆแหน่ เข้ายากออกยากนิดหนึ่ง มื้อนี้เป็นงานมื้อแรกที่มีมหรสพวงหมอลำวงใหญ่ ในงานลอยกระทง
มื้อนี้บ่ อืม
แต่ว่ามื้อมื้ออื่นบ่รู้ว่าวงใด เราบ่รู้แต่มื้อนี้วงเรา
มันมีงบจ้าง ถ้าบ้านถ้าจ้างนี่ก็เจริญเลยแหล้ว แล้วสามารถเอาเงินส่วนนี้ไปพัฒนา อำเภอหรือว่าอันนี้ได้ แต่ว่ามัน แถวบ้านเรามันยังบ่เจริญมันยุ่งยาก เพราะว่า จ้างไปจั่งใดก็ตีกันใส่ไง นี่ล่ะคือปัญหาที่บ่เอาลง
ตีกันบัดนี้ก็
เสียงานเขาบัดนี้
ตีงานบัดนี้คนก็บ่อยากมาเบิ่งเด้ก็มีประวัติตีกัน
เดี๋ยวเสียงานน้องมานะอีกอะ
มานะเพชรบ้านแพง
ไปแล้วเหรอครับ
กินยังอีกอ่ะ
พากันไปจอดรถอยู่ไสน่ะ เอาเอา หลงแล้วบัดเดียว
เราเราจอดอยู่บ้าน
บ่
เอาบ่ได้
ความใฝ่ฝันเว้าไปก็คือตัดมันคือคือตลกเนาะ ความใฝ่ฝันคือว่า ก็อยากจะเอาแบบนี้ไปให้แถวบ้านดูอยู่นะ
อ่า
เออหมอลำวงใหญ่ไปโรงพยาบาล
สักวันสักวันสักวันคงมีโอกาส
แม่น บ่เอาวงใหญ่ก็ได้เอาวงธรรมดาให้พี่ๆไปแสดงให้
อืม อ๋อก็มีสักวันสักมื้อล่ะ
ให้คนอยู่เทิงภูได้เบิ่งก็ดีใจแล้ว
แม่น
นี่คือความความใฝ่ฝัน
แต่อยู่อยู่ที่ว่าบ้านเราวัยรุ่นมันอันนี้เนาะ
เอาบ่แน่ล่ะบ่แน่ล่ะ
แต่ว่าถ้าน้องมานะ
อนาคต
อั่น ได้จัดเนาะ
อืม
แต่ว่า
โอ้ยอย่าว่าอย่าว่าบ่แน่เถาะพ่อเอ้ยรถแห่น้อยน้อยหนึ่งก็ยังแล่นตีกันอยู่วุ่นวันวุ่นวันอยู่
แม่นบ่
รถแงะ รถแงวนะ รถแห่เปิดทีมเอาสะดุดสะดุดประสานไปจังตีกันใส่ เอาได้จังได จัดมาให้ม่วนให้ชื่นก็ได้ งานบวชนี่ล่ะสิจัดคักๆ อีกจักปี อีกสามปี
อีกสามปีจั่งสิบวชพระได้
บวช ยี่สิบบวชเลย
ยี่สิบบวชเอาจักมื้อเก้ามื้อบ่
โอ้ย เอาหลายมืออยู่ได้ผม
คือยิ้มหวานแท้
ยิ้มหวานจังวันนี้
ฮะ ไม่เป็นอะไรยิ้มหวานโอ้ยโหตา
<laughs>
ระยิบระยับ
มันเป็นจังได
ดู
เออ <laughs> เอิ้นนะ
<laughs> เออ
<laughs> ถือกแขวเพิ่นคัก
นี่สงสัยสิบ่ทันได้ฮอดรถแห่ดอกพี่น้องครับ
หอดก็ออกมานะ
เออฮอดก็ออกบ่ได้ครับเอาฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับคลิปนี้ครับ ครับ
บ่น้ำมูนี้ก็สิฝากกับฟังโอ้
มาแล้วมาแล้ว
ฝากเขาบ่ได้ออกดอก
ครับ
ออกบ่ได้ดอกต้องมานาก็ยังบ่ออก
ด่ายังมีจะด่ายังมีมั้งเนี่ย
ออกได้ยี่สิบ
ออก
มันจะบ่เหยียบแก้ว เฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้เนาะทำยังไงเราจะออกได้
ก็บ่เลิกตีห้าซุมื้อเด้อ
เป็นอย่างมันมวนมันวะ
เพราะมื้อนั้นมื้อใดที่เราเลิกตีสามเนี่ยพอดีครับ
เนาะ
มันได้พักผ่อนได้กินข้าวก็สิเช้าได้นอนเต็มที่
แม่อยู่ในกรุงเทพเลิกเที่ยงคืนเลิกตีแล้วแต่ว่าเขามาลิ่นตอนตอนอันนี้เนาะ
เออ
หืม
ห้าหกโมงเนาะ
เห็นบ้านเฮาก็เล่นทุ่มนึง
อะไร
ฮอดช่วงนึงฮอด
เออ
วันนี้เลิกเร็วอ่ะ แล้วมันมันบ่สิ้นแบบ
เออ ไม่ว่าสิ้น
ปกติมันมันต้องแจ้งก่อนไหมอะ
ปกติมัน
ใช่ มันต้องแจ้งแบบ
เอา บ่ปกติปกติตาก็สิเริ่มนี่แหละ
พระอาทิตย์ขึ้น อ่ะตอนนี้
ให้คอยขับรถให้บอสิจังสบาย
ฮะ
เออ
สบายเลยเด้
ไป
จะอยากสบายแม่นบ่
ฟังดีๆฟังดีๆ
อ่ะ
ฟังดีๆ
จะอยากสบายแม่นบ่
สบายตลอดชีวิต
เออ
เอา
อะไร
ไปเลย
เอาชุดพี่เปาเหรอ
นี่
ชุดครูบี้เอาไปส่งคืนแกเดี๋ยวจะไปซักด้วย
อ๋อ
โอ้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 ย
โอ้คือห่อนว่าลงมามัน ที่จริงมันอยู่กลางน้ำมันควรเย็นนะ
จริงๆเขาว่ามันสิหนาวเลยแต่ว่าบ่หนาว
มันบ่หนาวอ่ะ
อืมร้อน
มาลายทรงนี่ก็งามจอง เดี๋ยวสั่งเพิ่นเฮ็ดรูปเฮ็ดหยังมาติดมาหยังป้ายชื่อติดรูปติด แต่ว่าอั่นแต่ว่าเงินน่าจะบ่ได้เข้ารายนี้เดะเออแต่ว่าเงินมัน
เข้าไลน์ใดก็ได้ว่าแต่อัน
เอาหัวลง
นี้ เอาหัวลงจั่งใดเอาหัวลงตัวนี้
เอาหัวลงก่อน
<laughs>
หัวลงก่อน
สำหรับพี่น้องอันนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก็สิเดิน
โอ้ย
ฮะ
ทางแล้ว
เดินทางได้บ่ล่ะสิบ่สิบ่ได้
ได้
นี่ไงนี่
จักสามคลิปบ่
นี่ออกแล้วก็เดินได้แล้ว โอเคจ้า
มีแต่สิติดหนาซะเลย